นี่ก็คือบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ แต่ฝนยังตกแบบประมาณปล่อยๆมา ตอนนี้ผมอยู่น่าจะอยู่ที่ วัดมีชัยท่า จังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูวันนี้ระดับน้ำโขง ถึงระดับไหนจะเอ่อล้นขึ้นมาหรือไม่ หรือเขื่อนจะมีการปล่อยน้ำออกมาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราผมพาไปดูนะครับ ฝั่งนู้นน่าฝนน่ากำลังจะตกอยู่น่าจะถล่มเข้าไปในเมือง เมื่อกี้ก็ ตกหนักบริเวณนี้นะครับ ถ้าฝนเริ่มตกลงมาเมื่อไหร่ ต้นน้ำก็น่าจะปล่อยน้ำมาเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นแม่น้ำโขงก็จะมีขอนไม้อะไรลอยตามน้ำตามกระแสน้ำมาณตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับแต่ไม่ตกหนักมากตกปล่อยๆว้าว นี่คือกระแสน้ำนะครับ คือถ้าพูดมาก็คือไหลแรงมาก จากน้ำที่เคยเป็นออกสีเขียวฟ้านะครับ กลายเป็นน้ำสีขุ่นในช่วง ฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูฝนเมื่อไหร่ก็จะมีแบบเศษกิ่งไม้ที่โดนน้ำซัดมา ก็จะลอยมาตามแม่น้ำโขง ดูกระแสน้ำครับ แต่ถ้าน้ำแห้งน้ำก็นิ่งมาก นิ่ง คือตอนนี้ผมลงมาบริเวณตรงท่าน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่าโหน้ำแบบไหลแรงมาก นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งลาวไหลเชี่ยวมากคืออันตรายในระดับหนึ่ง แต่ถ้าตราบใดที่เขื่อนยังปล่อยน้ำลงมาเรื่อยๆก็น้ำระดับน้ำน่าจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อครั้งที่ผมมาตอนที่น้ำมันกำลัง น่าจะ ช่วง น้ำแห้งนะครับไม่ใช่แห้งสิน้ำน้อย ตรงนี้คือสามารถเดินลงคือเดินลงไปได้นะครับ แต่ตอนนี้คือ น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลย แล้วตอหม้อที่เห็นอยู่ตรงนี้คือจมหายไปกับน้ำแล้วครับ ตอนนี้เห็นจะแค่ ต้นเสาสะพาน ดูจากกระแสน้ำคือไหลเชี่ยวครับ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่พญานาคนะครับ เป็นคลื่นกระแสน้ำ นี่แหละครับเขาถึงว่า เป็นมนต์เสน่ห์ของแม่น้ำโขงนะครับ ตราบใดที่แม่น้ำโขงที่ยังมีน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้คือมนต์เสน่ห์ของเขา ที่ผ่านมาที่เขื่อนแต่ละเขื่อนต้นน้ำเขื่อนที่มีการสร้างเขื่อนแต่ละแห่งนะครับ การกักเก็บน้ำคือทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปจากน้ำที่เคยไหลเป็นธรรมชาติเป็นสีส้มๆอย่างนี้เราก็เคยเห็นกันมาแล้วว่าน้ำกลายเป็นสีฟ้า สีฟ้าเขียวหรือใส หรือช่วงแห้งแล้งอยู่ที่ประมาณช่วงเชียงคาน ช่วงนั้นน้ำจะแห้ง เห็นเป็นโขดหินขึ้นมา แต่ถ้าตราบใดมีน้ำขึ้นมาเราก็จะเห็นเป็นมนต์เสน่ห์ของแม่น้ำโขง ซึ่งดูแล้วมันก็ดูธรรมชาติมันก็ตื่นตาตื่นใจครับ ฝั่งนู้นเราจะเห็นเป็นรุ้ง นี่คือเสน่ห์ของเมืองแห่งริมน้ำโขงนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคาย สะพานข้ามมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ยังไงผมขอกดติดตามฝากติดตามคลิปต่อๆไป หรือกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือเสนอผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ